สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนตัดต่อรถวิ่งได้กันค่ะทุกคน เป็นรถฟีโน่แดงนะทุกคน เออสาวฟีโน่แดงละหนึ่งนะ ก็อันดับแรกจะต้องไปเอา ไอ ดี มาก่อนนะคะ ไอ ดี นี้เดี๋ยวก็จะทิ้งไว้ในคลิปนั่นแหละทุกคน เอาละเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย กดคลิกที่นี่เลย วาง ไอ ดี นะ ก็เป็น ไอ ดี ของเขานะคะ กดเปิดมานะ อันนี้ทุกคนสามารถมาเซฟเล่นได้นะ เป็นรถฟีโน่แบบนี้เลย มีสีแดงเห็นปะ น่ารักมาก นั่งได้ด้วยเห็นไหม มีการทำขึ้นมานะ แล้วก็มีเป็นฟีโน่สีขาว แบบนี้ แล้วก็มีสีชมพูด้านหลังสุด แล้วแต่ทุกคนว่าจะทำสีอะไร นี่อันนี้เป็นสีชมพูน่ารักมาก สีชมพูนมเย็น แต่วันนี้จะทำสีแดงนะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำสีแดงกันเลย อันดับแรกเลยเนี่ยจะต้องไปเอาฉากเขียวมานะคะ เราจะทำพื้นนะคะทุกคน จะทำพื้นที่เป็นฉากเขียว เดี๋ยวเราดูพื้นอยู่ไหน พื้นอยู่นี่นะคะ ก็ให้มันจมกับพื้นไปนะ ทีนี้เราก็จะปรับให้มันกึ่งกลางแบบนี้เลย จากนั้นก็จะปรับขยายให้มันยาวขึ้นนะคะ ให้คลุมทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ปรับเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้สามารถตัดต่อได้ทั้งสามคันเลยนะ แต่ว่าเราจะตัดต่อแค่คันเดียวนะทุกคน เอาแค่แบบว่าให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วแต่ว่าใครจะทำตามก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะคะ อันนี้จริงก็มีรถมอเตอร์ไซค์ให้แหละ แต่ว่าเราจะทำเพิ่มนะคะ พอดีว่าเขาสร้างมาแล้วเนาะทุกคน สร้างมาไว้ก็ต้องทำ อย่าลืมทำกำแพงด้วยนะคะ กำแพงฉากเขียวนะคะ ทุกคน มันเวลาหันมุมกล้องเนี่ยจะได้ไม่เห็นภายนอกนะคะ อันที่จริงเนี่ยคลิปนี้มีข้อผิดพลาดด้วยนะ แต่เดี๋ยวไปดูตอนหลังนะว่ามันคือข้อผิดพลาดอะไร อันนี้จะทำเนี่ยตอนแรกจะทำเป็นกำแพงทั้งสองฝั่งเลย แต่ว่ากลัวมุมมองไม่ได้ก็เลยทำด้านหลังดีกว่า เออทำด้านหลังไปแล้วก็จะขยายปรับไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมเราจะคุมแค่รถฟีโน่สีแดงเท่านั้นนะ เพราะว่าเราจะเอาแค่คันเดียว ใครจะทำสามคันก็ได้แล้วแต่ความสะดวก แต่ว่าเราขี้เกียจปรับแต่งเยอะ ก็เลยเอาแค่คันเดียวพอ จากนั้นก็นั่งนะทุกคน อันนี้เดี๋ยวจะมาปรับท่าขับรถนะคะ พอนั่งก็ปรับเป็นท่าขับรถอะไรก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็ลองปรับไปนะคะ ทุกคน ลองหานะอ่ะท่านี้ก็ได้นะ แล้วก็ปรับให้มันลบนะคะ ทุกคน พอปรับลบแบบนี้ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จะปรับขยับนะคะ ทุกคน ขยับได้นะ เอ่อ ต้องกดไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ขยับเลย อันนี้เราต้องอัดวิดีโอด้วยนะคะ ทุกคน แบบอัดหน้าจอนะคะ อัดวิดีโอหน้าจอขณะแบบว่าขับรถอะไรแบบนี้นะ ทำทรงขับรถอะทุกคน แล้วก็ลองปรับมุมกล้องดูนะ เราก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ว่าจะลองดูแล้วกัน อันนี้คือแบบเรียวๆเลยนะคะ ทุกคน คือเคยตัดต่อนะมันได้นะคะ ครั้งนี้ก็น่าจะได้แหละทุกคน นี่เห็นไหม เห็นป่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายถนนกันด้วยนะ ตอนนั้นเราอัดวิดีโอแบบขับรถไปแล้ว อันนี้ก็มาอัดวิดีโอตอนถนนแบบรถกำลังวิ่งนะคะ เห็นไหมทุกคน ทำมุมกล้องให้มันเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้รถด้านหลังจะชนแล้วแหละ รถคันสีฟ้าทุกคน ต้องรีบอัดนะ เห็นไหมก็ปรับมุมกล้องไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ไปเจอกันในแอปตัดต่อเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เข้ามาในแอป CapCut เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดที่โปรเจกต์ใหม่นะคะทุกคน ทีนี้ก็ไปเอาคลิปวิดีโอมานะคะ ทุกคน แต่ว่าเราจะต้องเอาคลิปวิดีโอที่ถ่ายถนนออกมาก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นวิดีโอถนนนะคะ กดตรงภาพซ้อนนะคะ อันนี้นะ กดภาพซ้อนแล้วก็กดเพิ่มมา จากนั้นไปเอาวิดีโอที่ขับรถไปเลยค่ะทุกคน เป็นฉากเขียวนะ นี่อันนี้นะทุกคนเห็นไหม จากนั้นเนี่ยก็กดเพิ่ม พอเพิ่มเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเป็นสองหน้าซ้อนกันแบบนี้นะคะ กดจิ้มไปที่ฉากเขียวรถมอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคน ทีนี้กดเลื่อนลงเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้จะเจอคำว่าแปลงร่างนะคะ แปลงร่างสองเนี่ยที่มันเป็นรูปกรอบขอบเนี่ยรูปรูปภาพเนี่ย กดที่ขอบตัดนะคะ ทีนี้ก็ตัดส่วนที่เราจะทำอย่างนี้นะคะ ก็คือฉากเขียวเนาะ นี่ ประมาณนี้ มันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม ก็ซูมให้มันเต็มหน้า จากนั้นนะคะ กดจิ้มไปที่ฉากเขียวรถมอเตอร์ไซค์ใหม่นะ กดเลื่อนไปค่ะทุกคน เจอคำว่าลบ บี จี ออกนะคะ อันนี้ ลบ บี จี ออกกดเลย กดตรง chroma key นะคะ ง่ายมาก ทีนี้ก็เลื่อนไปตรงเลื่อนไอตัว chroma key นะทุกคน เลื่อนไปตรงบริเวณที่มันเป็นสีเขียวนะคะ พอเป็นสีเขียวได้วงกลมแบบนี้นะคะ กดปรับความเข้ม ความเข้มอันนี้ ปรับไปเลยให้เต็มร้อย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือถ้ากระจกรถ ถ้าเราปรับความเข้มแล้วกระจกรถมันหายเห็นป่ะทุกคน ให้เรากดปรับความเข้มไปก่อนนะคะ ให้มันเต็มร้อยแล้วก็มากดตรง eye shadow นะคะ ใช่ป่ะ eye shadow eye shadow อะไรเนี่ย กดให้มันเต็มร้อยทุกคน เห็นไหม แค่นี้กระจกรถก็จะไม่หายแล้ว เราก็กดติ๊กถูกได้เลย ทีนี้ก็เลื่อน ลองซิ จะเป็นไหม อ่ะ ลองเล่นดู เนี่ยทุกคน คือมันจะเป็นแบบนี้เลย แต่ว่าทุกคนจะต้องปรับมุมมองให้มันแบบว่า พอดีกันอะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามันเกินไปอย่างเงี้ยเห็นปะ ให้เราปรับ เอาใหม่ขอบตัดใหม่ให้มันขอบทุกอย่าง นี่ นี่เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ให้เราปรับอย่างนี้ หรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้ทุกคน แล้วก็เลื่อน กำหนดเองดีกว่า เออ ประมาณนี้ แต่ก็จะไปขอบอันนี้ด้วยอะ ถ้าทุกคนอยากได้แบบว่าไม่มี เห็นป่ะมันจะมีส่วนที่มันเกินออกมา คือถ้าทุกคนอยากให้มันเนียนอะเราแนะนำว่าทุกคนต้องคุมฉากเขียวรถให้หมดทุกด้านเลยนะทุกคน เพราะว่าถ้าคุมหมดทุกด้านนะมันจะเนียนมาก แต่ว่าของเรามันไม่เนียน เพราะว่าเราลืมคุมฉากเขียวฝั่งนี้นะทุกคน ตอนทำคุมไปแค่แบบว่า ด้านหลังกับ แถบด้านซ้ายทุกคน ด้านขวามันก็เลยมีใบไม้ได้โผล่มาเต็มเลยเห็นปะตรงนั้นมันเกินออกมา แต่ก็ประมาณนี้ละกันทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ลองไปเล่นกันดูนะคะทุกคน ถ้าแบบตัดต่อทุกคนเราแนะนำให้กดตรงนี้นะ เป็นการขยับเพิ่ม layer ให้มันดู slope ขึ้นนะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ